ท่าทีของชาวพุทธแท้ แม้เห็นพระที่ทุศีลไปบ้าง ตราบที่ยังไม่ถึงกับเป็นอลัชชี ก็ย่อมจะรู้สึกว่ายังดีกว่าไม่มีคนบวชเอาเสียเลย เห็นเพื่อนชาวพุทธที่ยังหลงงมงายในไสยศาสตร์ แต่เขายังมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแรงกล้า ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำหน้าที่ของชาวพุทธอยู่บ้าง ก็ย่อมจะรู้สึกว่ายังดีกว่าไม่มีคนนับถือพระพุทธศาสนาเอาเสียเลย ชาวพุทธแท้ย่อมจะมีท่าทีอย่างนี้ จิตของชาวพุทธแท้จึงไม่คับแคบ มีแต่กว้างขวางเสมอไปครับ